เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับซื้อที่จากบสทนะบสทนี่คือบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทย นะเขาจะมี สินทรัพย์เนี่ยไปกองอยู่ที่นั่นจากบางทีไฟแนนซ์ล้มต่างๆเนี่ยมันจะไปมีสินทรัพย์ไปกองอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็จะบริหารมาเอามาขาย นี่มีวันหนึ่งคุณออกมาก็โทรมาหาผมว่าที่ในซอยอ่ะมีบ้างไหม ผมก็บอกว่ามีครับแต่มันแพงผู้จัดการเคยซื้อไม่ถึงล้านตอนนี้มันล้านกว่าผู้จัดการจะเอาเหรอ ให้เอามาดูหน่อย ผมก็เลยเอาผังระวางตรงเนี้ยไปให้แกดู แกบอกว่าสนใจไปให้ไปขายดูแล้วโอเคสนใจ ก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อ พอจะซื้อเนี่ยที่เนี่ยมันเป็นของบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทย ก็เลยให้บอกผมเนี่ยให้ผมไปลงทะเบียน ที่บริษัทบรรษัทนี้ก่อน ถ้าไม่ลงทะเบียนเนี่ยเราจะไม่ได้ค่านายหน้า ไปลงทะเบียนเนี่ยก็เขียนว่าผมนายพรเทพจะพาบริษัท1 2 3 4 5เนี่ยมาซื้อ
อืม
เราต้องระบุชื่อเลยนะ
ค่ะต้องใส่เลย
ต้องระบุเลยว่าจะพาใครมาซื้อ
ค่ะ
ภายในวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะ เมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปบอกทนายของบริษัทเขาบริษัทเขาก็จะทำเรื่องไปขอซื้อ สินทรัพย์ตัวนี้ เนี่ยเราก็จะได้ค่านายหน้า การที่ผมไปทำตอนนั้นน่ะ มัน จ่ายให้ 2% เพราะว่ายอดมันเยอะ
ค่ะ
ผมจะต้องได้ในหน้าทั้งหมดถ้าไม่หักอะไรแล้วจะได้2 ล้านกว่าตอนนี้ผมได้ไปผิดพลาดตรงที่ใช้ชื่อคนเดียวเนี่ยเป็นนายหน้า มันก็เลยโดนภาษี 37% ผมโดนหักภาษีไป 700,000 กว่า ผมเสียดายมากเลย
ทำไมต้องบอกว่าเสียดายว่าใช้ชื่อของคนเดียวควรทำอย่างไร
ก็ เนี่ย ประสบการณ์ตัวนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราทำเป็นชื่อบริษัทนะเป็นผู้แนะนำนะเราก็จะไปเสียหักค่าใช้จ่ายก่อนถึงจะไปเสียภาษีหรือว่าเราแบ่งรายได้เราเป็นนายหน้า2 คน 3 คนเนี่ยทำให้มีรายได้เฉลี่ยกันไม่ถึง2 ล้านเนี่ยทำให้เสียภาษีลดลงเยอะ
อืม
ก็ได้ประสบการณ์ตัวเนี้ยผมเสียดาย
ค่ะโอ้หายไปตั้ง700,000
หายไป 700,000 กว่า
เป็นการกระจายฐานรายได้
เพราะว่าเขาเอาภาษีสูงสุดเลยของรายได้ส่วนบุคคล